สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิริพันธ์ถาวรวงศ์เลขที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมนายพินิจจิตบุตรเลขที่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักริดผลโพธิ์เลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนาคมภูโมเลขที่สิบสี่ครับ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยม ศึกษาปีที่ห้าทับสามโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม เสนออาจารย์โชคชัยประธาน วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ อนุกรมเรขาคณิต
แบบฝึกหัด สี่จุดสองจุดสอง หนึ่ง บวก ลบสองบวกสี่บวกไปเรื่อยบวกสองร้อยห้าสิบหก
วิธีทำสูตร เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ เอ็น กำลัง R ทั้งหมดหาร หนึ่ง ลบ R ที่ทำ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง R เท่ากับลบสอง และ เอ เอ็น เท่ากับสองร้อยห้าสิบหก แทนค่า เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ลบ เอ เอ็น เท่ากับสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก R เท่ากับลบสองกำลังลบสองส่วนด้วยหนึ่งลบ R R กับลบสอง หนึ่งลบลบสองเท่ากับบรรทัดต่อไปหนึ่งลบด้วยลบสองลบด้วยสองคูณคูณด้วยสองอ่ะ ไม่ใส่ ลบสองหกสิบสองใส่สอง ลดหนึ่งสองห้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่งลดหนึ่งสองสี่ห้าห้าเลยห้าลบเจอลบเป็นบวกเท่ากับห้าร้อยสิบสองส่วนด้วยหนึ่งลบด้วยลบสองเท่ากับสามเท่ากับห้าร้อยเอ้ยหนึ่งบวกห้าร้อยสิบสองเท่ากับห้าร้อยสิบสามหารสามส่วนสามตั้งหารตั้งหารห้าร้อยสิบสามหารสาม สามหนึ่งสามใส่ใส่หนึ่ง มีสาม เหลือสอง สามหารสองไม่ได้ชักหนึ่งลงมา สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิม ลบกันเหลือศูนย์ชักสามลงมา สามหนึ่งสามหนึ่ง สองสาม กับศูนย์ S N เท่ากับ เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอบ S N เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ